พริกโคตรดก ติดดอกออกผล เต็มต้นแบบนี้ครับทำยังไงครับ ทำให้พริกเราดก เดี๋ยววันนี้นี่เลยครับ ฉีดด้วยปุ๋ยน้ำบำรุง ที่ทำให้พริกของเรา ดกเต็มต้น ติดดอกออกผล ผลไม่ร่วง แบบนี้ด้วยวิธีง่ายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงครับบำรุงพริกบำรุงพืชผักสวนครัวของเรา ให้ติดดอกออกผลโตไวลูกดกเต็มต้นนะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือน้ำอัดลมครับ น้ำอัดลมเนี่ยครับเป็นตัวช่วยทำให้พืชผักสวนครัวของเราพริกของเรา ออกดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เพราะว่าในจะมีน้ำตาลอยู่ครับ น้ำตาลนี่แหละครับเป็นตัวช่วยทำให้ พริกของเราติดดอกออกผล ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธีการทำ ปุ๋ยน้ำบำรุงพริก บำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้ติดดอกออกผลโตไวลูกดกเต็มต้นด้วยกันเลยนะครับผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริกบำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้โตไวแข็งแรง ลูกดกเต็มต้น เราจะใช้น้ำอัดลมครับ น้ำอัดลมเนี่ยครับเป็นตัวช่วยทำให้ เร่งการเจริญเติบโตของพริกมะเขือหรือว่าพืชผักสวนครัวของเรา เพราะว่า ในน้ำอัดลมก็จะมีคาร์โบไฮเดรต นี่ครับมีทั้งคาร์โบไฮเดรตน้ำตาล ซึ่งช่วยให้พืชผักสวนครัวของเราโตไวแข็งแรงนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ1แก้วน้ำเราใส่น้ำอัดลมของเราลงไปครับ เราใส่ไม่เยอะครับ2ช้อนก็พอนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราจะมาใส่ตัวนี้ช่วยนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับผงซักฟอกครับผงซักฟอก เราใส่ประมาณนี้ครับ เราใส่ผงซักฟอกเข้าไปนะครับ ผงซักฟอกนี้จะเป็นตัวช่วย ไล่แมลงกำจัดแมลงนะครับ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้ครับ แล้วให้เรานำไปใส่ในป๊อกกี้นะครับ หรือว่าเครื่องฉีดพ่นนะครับ แล้วนำไปฉีดพ่นพืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักสวนครัวของเราแน่นอนครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริกบำรุงพืชผักสวนครัวของเรา ด้วย น้ำอัดลมแบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้ว ให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านพริกแบบนี้ครับ หรือว่าพืชผักสวนครัว รับรองครับ พริกของเราโตไว ติดดอก ออกผล ลูกดกเต็มต้นแบบนี้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงไม่มารบกวนต้นพริก หรือว่าพืชผักสวนครัวของเราอีกต่อไปครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ ทำแบบนี้ทุกวัน จะไม่มีแมลงมารบกวนพืชผักสวนครัวของเรา พริกของเราจะได้โตไวแข็งแรงติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น แบบนี้กันเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายในการบำรุงต้นพริกหรือว่าพืชผักสวนครัวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นแบบนี้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม